แบบนี้เลยนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแจ่วพี่น้อง แจ่วกะปินะคะ แจ่วกะปิของเฮาก็สิมีอันแนวแกล้มแม่นอันไข่ชะอมทอดนะคะ พี่น้อง มีปลาทู มีส้มทอด ผักของเฮาก็สิมีอันหน่อไม้ต้มนะคะ มีบวบงูนะคะ มีมะเขือม่วง แล้วก็สิมีผักสลัดนะคะ พี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวเช้านำเต้าหู้พี่น้อง โอ้ย แมงวันก็คือมาอยากนำแต่เช้าแท้เนาะพี่น้องค่ะ วันนี้เรากินก่อนไปทำงานนะคะ พี่น้อง วันเสาร์ก็ไม่ได้หยุดนะคะ <laughs> มาค่ะพี่น้อง มึงนะ แจ่วกะปิอันเต้าหู้ตำเองนะคะ คักแน่นะคะ เสียงก็สิมืบๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่หูบ่สำบาย <laughs> ทำไม แมงวันก็หลายแต่เช้า คักนะ แกนเขาเด้อบัดนี้พี่น้อง ข้างบ้านเขาเจ้าอันขายของนะคะพี่น้อง มันก็สิเสียงวันวันเนี่ยจักหน่อย ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ แบบนี้เลยนะคะพี่น้อง เบิ่งไข่เจียวเฮา ลูกคือหมอก กินไม่หมด อันไว้กินตอนเที่ยงต่อพี่น้อง โอ้ แมงวันก็ได้พี่น้องค่ะ แมงวันหลายๆ มันเยอะมาก โอ้ย ตอมพอนะ ที่หัวจะอาบน้ำมาอย่างพี่น้อง เมนูข้าวหมดหม้อนะคะพี่น้อง แซ่บค่ะ เอาละ ช่วงนี้เต้าหู้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะคะพี่น้อง ยากยาก อย่าลืมกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะ บ่ได้หายไปไสนะคะ ช่วงนี้ หนึ่งกะยากงาน สองกะด้วยแม่บ่สำบายนะคะ หายูกหายาหากันกินไปนะคะพี่น้องเนาะ หลายคนก็สิถามว่าแม่ป่วยเป็นหยังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไว้เต้าหู้ค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ เทิงอยู่กรุงเทพฯ อันช่วงนี้ฝนตกนำนะคะพี่น้องค่ะ เช้าก็ตก แลงก็ตก <coughs> เช้าก็ตก แลงก็ตก บัดนี้ด้วยอากาศมันมืดมันหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดบ่ได้นะคะ เพราะว่าต้องทำงานประจำด้วยนะคะ แซ่บพี่น้อง เอามา เมนูข้าวหมดหม้อ <laughs> ปลาทูมัน ว่าจะอาบน้ำมึงแปรงอยู่ ข้าวก็เต็มอยู่พี่น้อง <laughs> อันนี้มืดๆ นะคะพี่น้อง ไม่มีแดดนะคะ ตอนเช้าที่กรุงเทพฯ นะคะ ไม่มีแดดพี่น้อง คักแน่ กินไม่หมดไว้มื้อเที่ยงต่อนะคะ หน่อไม้ หมู่ที่ทำงานเพิ่นเอามาฝากนะคะพี่น้อง หวานดีดี มัน เสียงกับแก้วพี่น้อง กินค่ะ มา มา เห็นเขาแล้วเป็นพี่น้องค่ะ คักแน่นะคะ เมนูข้าวหมดหม้อนะคะพี่น้อง คักแน่นะคะพี่น้องค่ะ เมนูข้าวหมดหม้อนะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวหัวเดียวคลิปในครั้งต่อๆ ไปในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ